สวัสดีค่ะ อยู่กับน้อยแทรกเตอร์และเจ้าฟอร์ดเจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์นะคะทุกคน วันนี้ก็ เอา เจ้าฟอร์ดนะคะ ออกมาทำงานทำทางให้รถ เข็นไม้ยางนะคะ ขึ้น นี่ อันนี้ก็ไม้ยางอยู่ด้านในนะคะ ตรงนี้ นี่ไม้ยางอยู่ด้านในตัดตัดจากตรงนี้ไปด้านใน แล้วก็จะเข็นออกมาเรื่อยๆ แล้วรถก็จะขึ้น ตรงนี้นะคะ ก็จะดันดินในนานะคะ มาทำทางก่อน ให้รถขึ้นได้ เพราะทางตรงนานั่นรถวิ่งไม่ได้นะคะ มันแคบ ทางที่มีต้นยางอะค่ะ มันแคบ รถหกล้อวิ่งไม่ได้ นี่ ดีนะคะ ก่อนหน้านี้ วันสองวันฝนตกลงมา ก็ดันง่ายหน่อยนะคะทุกคน แต่ก็ซึมยังไม่ลึกเท่าไหร่ แต่ก็ดันง่ายกว่าแต่ก่อนนะคะ ดินไม่แข็งมาก แต่ในความคิดนะคะ เราดันทำทางใหม่ๆ แล้วรถมามันจะไม่ยุบบ่ ใช่ไหม เขาไม่มาทำไว้ก่อนน่าจะมาตัด เขามาบอกให้เรามาทำตอนเขาลงตัดแล้ว ทำให้กว้างๆนะคะ เพื่อความปลอดภัย <laughs> อันนี้ก็จะไถยาวไปเลยนะคะ จนถึงสวนยาง แล้วก็จะทำทางให้รถวิ่งนะคะ เพราะมันเป็นรอยรถเกี่ยวทุกคน แล้วมันจะเป็นร่องเป็นร่อง เราก็ไถไปแล้วค่อยดันอีกทีนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ